อาราบิก้าเขาค้อนะครับผม ตอนนี้ ก็รีวิวแบบบ้านๆครับไม่มีการตัดต่อครับถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะครับผม สไตล์เห็นสดๆเพราะว่าผมไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไร ผมถ่ายลงก็ที่ผมมาครับก็ถ่ายตามที่ผมลงไปนะครับไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรผมก็ ลงไปแบบนี้นะครับให้ดูแบบ ภาพสดๆวิดีโอสดๆไม่มีตัดต่อไม่มีแต่งภาพทั้งนั้นเลยครับผม บรรยากาศชิวๆ ก็เขากำลังเก็บงานทำ ที่นั่งนะครับ ไปเลย ครับผมก็ภายในร้านนะครับ บรรยากาศเย็นสบายนะครับ กาแฟขนมและอาหาร บรรยากาศดีนะครับผม
ป้าลงไปข้างล่าง พ่อคืออะไรอ่ะ แม่มาแม่
บรรยากาศชั้นล่างนะครับเย็นสบาย
ใช่ไหม ยำวุ้นเส้นทะเลเหรอ เอายำวุ้นเส้นทะเลเผ็ดเปรี้ยวหวานไม่ใส่น้ำกระเทียมดอง แกงส้มข้าวถุงนี้ แกงส้มแล้วเป็นหม้อไฟ วุ้นเส้นแปลกเอาเราต้อง
แล่นหลังบอกไปกับนี่เขาบรรยากาศ
เสื้อกันหนาวมาที่ เอ้ยตัง แล้วจะย้ายไหมคะ
นี่นะไม่ใช่เดี๋ยวกินไปกินมาเดี๋ยวก็ร้อน
เดี๋ยวก็ร้อน พี่เจ๊กับเราคง บรรยากาศชิลๆเลยนะครับผม
มันเปิดหลังเลย
ตัวนี้ชั้นบนสุดของร้านนะครับผม ก็บรรยากาศ ชิวๆสบายๆ ฟืบ นั่งชิวสบายหมดเลยนะครับผม เลือกได้ครับเป็นส่วนตัวดีครับผม